อันนี้ก็ แต่คนขับก็ยอดฝีมือจริงๆนะ โอ้พิเศษสุดยอดสุดยอด ก็ตอนนี้นะครับรถสไลด์ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่ต่ายก็กำลังจะเดินทางไปส่งน้องไพรวันนะ Fc ที่ร้อยเอ็ดนะครับ อืม ไปเดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยวพี่เสกก็ขับตามเลยครับ
ครับผม
ก็อันนี้พี่ต่ายก็กำลังออกจากโชว์รูม เมื่อกี้ก็พี่ต่ายเช็คไอ้วิทยุนิดนึงนะ เช็คกับทางคนขับรถสไลด์อะพี่เสก ไปเดินทางไป <laughs> วันนี้ไม่มีใครว่างมาด้วย <laughs> เออเอาไปคนเดียวก็ได้วะ <laughs> ตอนนี้พี่ต่ายก็มาถึงปั๊มปตทที่สตึกแล้วนะ ก็พอดีทางพี่เสกคนขับก็แวะเข้าห้องน้ำนิดนึง สวยสวยสวย เช็คนิดหนึ่งแน่นไม่แน่น นี่แล้วก็เมื่อกี้แวะปั๊มนะ พี่ต่ายก็ให้รถสไลด์มาก่อนอืม ก็เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะแซงไป ไม่น้องอยู่บนรถยังสวยเลยแหมโดดเด่นเป็นสง่าชนะแก จอดปั๊มใครก็มอง ก็ตอนนี้แวะเติมรถสไลด์แวะเติมน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ พี่ต่ายไปหาจอดแอบรองหน้าดีกว่าหาที่จอดยากจริง พี่เสกครับเดี๋ยวผมมารอพี่เสกนอกปั๊มนะครับ ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าเราไม่ได้วิทยุไป พอได้ออกมาจากปั๊มปุ๊บก็ต้องเลี้ยวขวาเลย ฝนตกตลอดทางเลย เดี๋ยวต้องส่งไมค์ไปเคมอีก ไอ้ไมค์ Saramonic เนี่ย ซื้อมาแพงซะเปล่า <laughs> ใส่น็อตใส่น็อตน็อตมีอยู่สี่ตัวใส่ให้เราอยู่ตัวเดียว <laughs> ถ้าคนไม่สังเกตนี่คือไม่รู้เลย อันนี้ก็น้องอุตส่าห์มารถสไลด์อย่างดี เออแต่ว่าดีฝนตกแรงมันก็ไม่เปื้อนไงแต่ก็เปื้อนนั่นแหละอุตส่าห์มารถสไลด์ เปียกจ้อย <laughs> สงสารน้อง <laughs> พี่เสกมาได้เลยพี่เสกเอามาลงข้างหน้าเลย
โอเคครับ
ก็ตอนนี้รถสไลด์ก็ตามมาละ พี่เสกแป๊บหนึ่งพี่เสกถอยหลังเข้าบ้านลูกค้าได้ไหม
หลังไหนพี่
หลังมีผู้ชายเสื้อแดงยืนอยู่อะ ได้ไหมถอยหลังเข้า ไม่ติดหรอกมั้งดินมันแข็งแล้ว
เดี๋ยวว่ามันต้องไปสไลด์ตรงปูน
ใช่ครับ ได้ไหม
ลื่นอะไรก็ขึ้นไปได้
ได้ไหม
มันเป็นดินเหนียว
ไม่แน่ใจว่า
ที่กลับรถมา
ไม่แน่ใจว่ารถมันจะถอยขึ้นได้ไหมครับ แป๊บหนึ่ง
ต้องไปกลับรถเอาหัวไปก่อน
ได้ได้ได้พี่เสกลองหาที่กลับรถก็ได้ ฝั่งนู้นมันจะมีที่กลับรถไหมครับมันมีทางโล่งๆกว้างๆไหม
เดินหน้าไปอีก ตรงที่สนามงัวเขานะ
พี่เสกดูออเดอร์ถ้าไม่ได้ก็ก็ก็กลับมาคืนนะ
ได้ได้ตรงข้างหน้า
โอเคครับผม ได้อยู่ตรงนี้น่าจะกลับได้อยู่
อันนี้น้องไพวันเป็นคนเลี้ยงเหรอครับ โอ้โห หมดไปกี่แสนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ถูกๆกันเนี่ย โอ้
สิบห้าตัวเท่าไหร่แสนหนึ่ง
โอ้ เยอะเยอะเยอะ หลักแสนหลักแสน เดี๋ยวไปต่ายดูก่อนว่ารถมายัง พี่เสกเป็นไงได้ไหมพี่เสก
ได้ครับกลับมาแล้วครับ
ครับโอเคครับยังไงฝากระมัดระวังนิดนึงครับ อันนี้ก็ แต่คนขับก็ยอดฝีมือจริงๆนะ โอ้พิเศษสุดยอดสุดยอด ไอ้น้องกลัว เอามาถอยมาสุดเลยไหม พี่เสกเหยียบปูนเข้ามาเลยก็ได้พี่เสก
ได้
จะได้สไลด์ลงหน้าบ้านลูกค้าพอดีเหยียบปูนได้เลยพี่เสก อืม โอเคพี่เสกได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว พี่เสกดูก่อนนะมันได้ <laughs> ไอ้ได้พี่ก็ได้ผมไม่เหมือนกันนะ <laughs> ได้ครับเอาเอาเอาที่พี่เสกนั่นเลยที่มันสไลด์ลงได้อะ แป๊บหนึ่ง น้องไพวันมีร่มให้พี่ต่ายยืมสักอันไหมครับ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพวกกลัวพวกไม้พวกอะไรมันนั่นไง โดนฝน ตอนนี้กำลังเตรียมเอารถสไลด์ลง เก็บรูป ไม่ใช่เตรียมเอารถสไลด์ลงรถสไลด์เตรียมเอารถใหม่ลง เนี่ยขนาดโอ้โหมารถสไลด์นะ อันนี้คือมีเขาจะมีตัวกดใช่ไหม
นี่ครับรีโมท
ก็จะเหลืออีกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่า โอ้โห อือหือ ก็อันนี้นะก็จะเป็นรถสไลด์ที่เรานั่นมาเป็นของ อีซูซุด้วยนะ พี่ต่ายกำชับเลยว่าต้องเป็นของ อีซูซุ เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังเอาลง อันนี้คือไม่ได้ขับลงนะเขาจะมีไอ้ตัวสลิงเนี่ย สลิงตรงเนี้ย เป็นตัวดึงรถ เหลือเยอะไหมข้างหน้าพี่เสก ต้องมันต้องหักทางซ้ายนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ พี่เสกได้อยู่ปล่อยมาเลย อันนี้คือมารอดูมารอดูรถตัวเองลงใช่ไหม <laughs> อันนี้คือเก็บ จะไปถ่ายถ่ายรูปไปให้ลูกค้าก่อน โปรยปลายโปรยปลาย อันนี้เดี๋ยวรถสไลด์กลับก่อนพี่ต่ายเดี๋ยวว่าต่ายเดี๋ยวกลับทีหลัง ไอ้ตัวนี้เขาต้องรัดให้มันตึงๆไง อันนี้คือเป็นอันเสร็จ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ต่ายไปคุยกับลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง อืม อันนี้ดอกดาวเรืองครับผม
ครับ
ครับเตรียมมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเซ็นเอกสารนิดนึง อันนี้รับรองสำเนาพี่ต่ายยัง
ยังเลยครับ
ครับ รับรองสำเนานะครับ <laughs> ตกดิน <laughs> ไหน
เราใจหนา ใจหนาเนี่ย
โอ้ อันนี้บ้านเพิ่งทำหรือว่าทำนานแล้วครับเนี่ย
ทำนานนะครับสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วใช่ไหมครับ โอ้ ชอบแต่บ่อปลานี่แหละ เอาจริงหมดไปเยอะไหมบ่อปลา
เยอะอยู่ครับ
เยอะ เยอะนี่ เยอะนี่เท่าไหร่กล้าบอกราคาไหม <laughs> โอ้ย โอ้ แล้วตัวแต่ละตัวมีตัวใหญ่ๆนะ โอ้ สะออน ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องไพวันนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายสัมภาษณ์นิดนึง ถามนิดนึง ถามนิดนึง เดี๋ยวไมค์วางให้ก็ได้ครับผม
ครับผม
เป็นไงครับ รถใหม่
ดีใจมากครับพี่ต่าย
ดีใจมาก
ครับผม
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับสวยมากเลยครับพี่ต่าย
เนาะ ก็ตอนแรกพี่ต่าย โอ้ย คิด ตอนแรกคิดว่าใส่หลังคาแล้วมันจะไม่นั่งขนาดนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวพาเปิดดูข้างใน
ครับ
คือมานั่นมากๆ จริงๆ ไป เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันครับ ใครจะมาถ่ายด้วยมาถ่ายได้เลยครับ มามามา
ไม่
ครับ น้องไพวันถือกุญแจนะ
ครับผม
ครับ ยืนแยกด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ครับคุณพ่อ จะได้เห็น เห็นรถด้วย เห็นไฟแดงด้วย มาถ่ายด้วยกันครับ มาถ่ายด้วยกัน
มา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 เข้ากล้องเร็ว
ใช่ เพราะว่าไหนๆเราก็มาให้กำลังใจกันจนเนี่ย จนจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย นี่ครับ ยืนอย่างนี้เลย เออ ยืนแบบนี้แหละครับ อืม ตัวเล็กมายืนข้างน้านี่ลูก เออ โอ้ย ทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
ร้านสาวมันละ
อาบไหมเนี่ยน้ำอาบไหมเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ คุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อไปฝั่งนู้นนิดนึง โอเคครับ นี่แหละ อืม อ่ะ น้องไพวัน พาตัวเล็กขยับมาฝั่งขวานิดนึง ออกจากตัวเล็กนิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง ครับ หนึ่ง สอง กดไลค์นะครับ กดไลค์ ครับ แบบนี้ แบบนี้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวพี่ต่ายขอเซลฟี่แป๊บหนึ่งนะ
บุญ
ไม่อยู่ด้วยกันได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ต่ายเช็คไมค์ของไมค์เปิดแล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้พี่ต่ายอยากให้น้องไพวันพูดนิดนึงเกี่ยวกับรถคันนี้ว่าถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพี่ต่ายบริการดีไหม เออ
ถูกใจครับพี่ต่ายบริการดีมากครับแล้วก็รถสวยมากเลยครับพี่ต่าย
อ่า เป็นนั้นถูกใจ
ครับผม
ครับ แล้วทีนี้ก็เขาเรียกว่ายังไง รอนานไหมคันนี้
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับผม
สามเดือนเอง
<laughs>
หัวเราะเลยไม่ไม่นานเท่าไหร่นี่อาจจะพูดถนอมน้ำใจคนขายนะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณน้องไพวันมากๆนะครับก็รวยๆเฮงๆนะครับรวยๆเฮงๆพี่ต่ายยินดีด้วยแล้วก็คนใหม่ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณตาคุณอาคุณยายที่ให้กำลังใจวันนี้นะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะยินดีด้วยกับรถคันใหม่
รอได้ครับรอได้ ครับผม ครับ
ก็ตอนนี้พี่ต่ายก็ส่งมอบน้องไพรวันเรียบร้อยแล้วเอาของเก็บที่รถเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะลากลับนะครับอันนี้ลูกค้าก็มายืนรอส่งพี่ต่ายก็เลยขอให้ลูกค้ามาร่วมเข้าเฟรมหน่อยนะครับโอเคครับพวกเรา bye bye กล้องเร็ว <laughs> ไม่ต้องสวัสดี bye bye โอเคเดี๋ยวเจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ